สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้เฮาสิพามาเบิ่งควายนะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพามาชมราคาควายครับวันนี้ที่ตลาดนัด ชมโบบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องเอาเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะครับเนาะ เอาเปิดหัวคลิปโตควายเผือกเลยสวัสดีครับผม เอามาโชว์บ่นี่ข้างไหนเนี่ย
แม่นแม่นครับเอามาขายได้หมดละ
ว่าเปิดเท่าไหร่นอนเนี่ย
เอากันกับน้องเลยครับ
เท่าไหร่ก็ เก้าหมื่นห้าครับพี่น้อง ผสมได้ไหมเนี่ย
สมได้แล้วครับ
ผสมได้แล้วเริ่มผสมแล้ว เปิดเก้าหมื่นห้า งวดจะควายปีแล้วตัวนี้
สามปีครับ
ควายสามปีครับพี่น้องเอา เปิดไว้เก้าหมื่นห้านาะครับเนาะ ความสูงประมาณเท่าไหร่นั่น ร้อยห้าสิบได้อยู่ดิ
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดเอาร้อยสี่สิบเจ็ดครับพี่น้องโอ้งามๆ เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
ห้าเก้าเจ็ดห้า
ห้าเก้าเจ็ดห้านะครับเนาะเอา หัวอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ใครสนใจก็ลองโทรมาสอบถามเบิ้งขอบคุณครับผมเอามันมัน โอ้คึกคักขนาดมันเนี่ย ราคาควาย เปิดตัวยักบาทครับนี่
อีดอนสองหมื่นแปดจ้า
ดอนสองหมื่นแปด ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้สามหมื่นห้า
ตัวนี้สามหมื่นห้า ดองดอนสองหมื่นแปดดิ สองหมื่นแปด ความสูงประมาณเท่าไหร่นอนเนี่ยร้อยยี่สิบบวกได้เนาะ ร้อยยี่สิบบวกได้ว่าจะว่าจะปีแล้วครับเนี่ย
แต่ว่าสีส้นปีเลยจ้ะ
ประมาณต้นปีนะครับเนาะ ต้นปี
อะไรอ่ะ เอาก็ได้จ้าเดี๋ยวไปเพิ่น ไปกินกินเลย
ตัวนี้สามสิบห้า เอาฝากเบอร์โทรให้ผมนะครับผม
ศูนย์หกสามจ้ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ห้าหกห้าหนึ่งจ้ะ
ห้าหกห้าหนึ่งง้อยเอ้ยขั้วยใส่ครับ
ยูโรเอสจ้ะ
อยู่ร้อยเอ็ดครับพี่น้องเอาใครสนใจ โอ้ คึกคักนะพ่อเนาะ
สุดยอดมามาเตือนน้ำนั่นนี่
จักบาทครับพ่อตัวนี้
สามสิบสองครับ
สามสิบสองอายุเอาน้ำเท่าไหร่แล้วพ่อเนี่ย
อายุประมาณ หกเดือนนี่แหละ
หกเดือน
ตัวสี่เดือน
ตัวผู้ตัวเมียพ่อ ตัวเมียเนาะ สามสิบหกสิพ่อ สามสิบหกครับพี่น้อง
ตัวเมียสามสิบสอง
เอ้ยสามสิบสองเอ้ยลืมลืมพ่อที่ สามสิบสองบึ้งพ่อชัดมาไหน สามสิบสอง จักเดือนแล้วพ่อ
สี่เดือนแล้ว
สี่เดือนบ่เนี่ย
อืมสี่เดือน
โอ้ยแม่นบ่ สี่เดือนครับพี่น้องเอา ความสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกได้พ่อเนาะ
ร้อยยี่สิบบวก
ร้อยยี่สิบบวกครับพี่น้องเปิดร้อยสามสิบสอง
มาดีมาดีจะมาขายให้พี่นั่นโอ้โห
เอาอะไรคุยได้
ราคาต่อรองไหนนะพ่อเนาะ เอาพ่อฝากเบอร์โทรให้พี่น้องครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามสี่สอง
สามสี่สอง
เจ็ดแปดแปดสอง
เจ็ดแปดแปดสองนะพ่อเนาะ
ครับพ่อ
ง่วยไรไอ้กล้วยไรพ่อ
ครับ
กล้วยอะไรครับ
ฮะ
อยู่อยู่พ่ออยู่ไส
อยู่กับมาลาใส่ลูก
อยู่กรมราชไสครับพี่น้องเอา ไทยปกติไทยจะง่วงเลยติดปากง่วง
อ่า
<laughs>
ยังว่าเห็นเราเรื่องงัวเรื่องงัว
ต้องขออภัยหลายครับพี่น้อง ปกติผมไทยจะง่วงนะ
งัวอะไรงัวอะไร เงินเลยสอบพันลูกไงหาแต่ไหนก็จะพ่อ
<laughs> เอาเอาเอา ขอโทษได้หลายพี่น้องขอโทษได้หลาย
บอกกันยังครับผม
เปิดเจ้าบานเนาะครับตัวนี้
ตอนนี้ว่าเท่าเก้าห้าร้อยครับ
เก้าเก้า ความสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับเนาะ อายุนั่นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณหกเดือน
ประมาณหกเดือนวันนี้มาสองตัวป่ะครับ
ครับมาสองตัว
ตัวนี้เก้าเก้า
แม่นครับ
ตัวนั้นแหละครับ
ตัวนั้นเท่าเจ็ดห้าร้อยครับ
เก้าเจ็ดห้าร้อยตัวนั้นก็ดีประมาณเมตรสิบเนาะเมตรสิบได้ ตัวนั้นอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สูสีกันครับ
อายุน้ำพอๆกับพอๆกัน
ครับผมก็เลยอาจจะห้าเดือนนี่แหละ
อืมเอาพี่น้องเอาหมื้นี้คึกคักนะครับเนาะ
ครับผม
บรรยากาศคึกคักขนาดมื้อนี้ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยเด้อครับพี่น้องเอ้ย
ครับโอ้เข้าใจอยู่เราคนหลาย
เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
ตัวศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สี่หกห้า
สี่หกห้า
ห้าห้าหนึ่งสองครับ
ห้าห้าหนึ่งสองนะครับเนาะเอาจบลงอยู่ไสครับเนี่ยเฮา
กาฬ กาฬสินธุ์ครับ
เอาครับอยู่กาฬสินธุ์ครับส่งกันหมานครับผม
ครับผมครับผม
ขออนุญาตด้วยครับเปิดเจ้าบาทนอนเนี่ย
หกห้าร้อยจ้ะ
เศร้าหก
หกห้าร้อยถ้าตาดีเพียงดี
ห่วยคือ เศร้าหกห้าร้อยพี่น้องเอา
โมลาพามาแล้วน่ะ
โอ้มูลาผ้ามาติ
โมลาพาไทยเออ
มูลาผ้าไทย
หนาดีพร้อมหุ่น
โอ้งามตลอดตัวนี้
ได้ได้
เปิดไว้ยี่สิบหก อายุหน้าเขาเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ไม่ก็สิปีหนึ่งเลยจ้ะเกียบปีแล้วล่ะแม่น
ประมาณปีบ่ ประมาณปีหนึ่งครับพี่น้องเอาเปิดไว้ยี่สิบหก ราคาต่อรองได้นะครับเนาะความสูงประมาณร้อยยี่สิบ บวก
ดีหางหางก็ดีพร้อม
ประมาณนี้ครับพี่น้อง หางดีผิวดีหน้าดีพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับ
หนาดี ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
แปดหกห้าสี่
แปดหกห้าสี่นะครับเนาะ
จ้ะ
เอากล้วยเอาอยู่ไหนครับ
อยู่พ้นท้องจ้ะ
อยู่พนทองนะครับเนาะ เอาขอบคุณครับผม โสโซวันมันครับ
จ้า
พ่อขออนุญาตครับเปิดไลฟ์มาไหนเนี่ย
เก้าห้าร้อยครับ
เก้าห้าห้าร้อย
ครับ
เก้าห้าห้าร้อยครับพี่น้อง
ว่าไหล
ความสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกเนาะ ความสูงร้อยยี่สิบบวกเปิดเก้าห้าห้าร้อย
ตัวรอตัวงาม
อายุน้ำเท่าไรพ่อเนี่ย
สองปี
สองปีตัวผู้เนาะ
ปูแม่
ผู้ตัวรอครับพี่น้องเอารอรอ เอาพ่อฝากเบอร์โทรเลยครับผม
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หกศูนย์ หกศูนย์
หกศูนย์
สองเจ็ดเก้าห้า
สองเจ็ดเก้าห้า ขั้วอยู่ไสพ่อ
ว่าปีครับ
อยู่ว่าปีนะครับเนาะ
พอพอดพอพอด
พอพ่อนว่าปีเอาขอบคุณครับผมพ่อโสนมันพ่อ ขออนุญาตนะครับ
เจ้ามีแห้งกันสักก้อนครับให้เพิ่นลงงัวลงควายหมดสักก้อน อาใจเย็นๆจักไปซื้อก็ได้ครับ
เปิดได้บาทพ่อตอนนี้
ให้เต็มท้องไว้
สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นหกพันห้าร้อย ความสูงเคยวัดตั้งเทียวพ่อ
บ่ครับบ่ครับ
ประมาณร้อยสามสิบได้พ่อ
ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกครับพี่น้องเปิดไว้สามหมื่นเท่าไหร่ครับพ่อ
สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องราคาห้องนะพ่อเนาะ
ราคาห้อง
อายุอานามเพิ่นกะ
ปีกว่าแน่
ปีกว่า เอาพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับเนาะ ตัวแม่เนาะพ่อเนาะ
กูครับ
โอ้โผบ่ โอ้ยตัวโผพี่น้องเอาตัวโผ เอาพ่อฝากเบอร์โทรด้วยครับผม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
สามหกสองหนึ่งครับ
สามหกสองหนึ่งนะพ่อเนาะ พ่ออยู่ไสครับ
ยูเสครับ
อยู่เสรภูมินะครับเนาะเอาขอบคุณครับผมส่งกันมันพ่อ ขออนุญาตด้วยครับเด้อ เปิดไลน์ได้ครับเนี่ย
ห้าหมื่นสามครับ
เท่าไหร่ครับพ่อ
ห้าสาม
ห้าหมื่นสาม ห้าหมื่นสามครับพี่น้อง แม่สาวป่ะพ่อ แม่สาว จักปีแล้วพ่อเนี่ย
ว่าเด้อ
ประมาณสองปีนะครับเนาะเปิดไว้ห้าหมื่นสามครับพี่น้องความสูงประมาณร้อยสามสิบได้อยู่พ่อเนาะร้อยสามสิบครับพี่น้อง เปิดไว้ห้าหมื่นสาม เอาพ่อฝากเบอร์โทรด้วยครับผม
โอ้น้องขอโทษมันวัดเอาขอโทษนะวัด
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่ มันนี่มาตัวครับนี่มาสองตัวบ่ อ๋อนี่นะนี่ตัวหนึ่งเนาะ
เออตัวนี้สี่หมื่น
ตัวนี้เท่าไหรครับเนี่ย
สี่หมื่นห้าร้อย
ตัวนี้สี่หมื่นห้าร้อย ตัวแมนป่ะครับเพื่อนตัวผู้
ตัวแม่
ตัวแม่ครับเปิดไว้สี่หมื่นห้าร้อยโอ้ขนงามเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะปีมันเครื่องนั่นน่ะ
ตัวนี้ประมาณสองปีกว่า
ประมาณสองปีกว่าๆพี่น้องความสูงประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ เอาผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเบอร์เดียวกันนี่ครับพี่น้อง ขอบคุณครับผมมันหมานครับ เปิดไลน์ไหนพ่อเนี่ย
สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองตัวแม่พ่อ ตัวแม่ครับพี่น้องสี่หมื่นสองความสูงประมาณร้อยสามสิบได้นะพ่อเนาะ ร้อยสามสิบบวกนี่พี่น้องประมาณนี้ ปกติไทยตะงัวสันนี่พ่อ <laughs> พี่น้องเขาอยากอยากเบิ่งงัวเอ้ยเบิ่งควายกันเลยมาไทยเบิ่งเบิ่ง
หลายโหดหลายปานค่อยละมื้อเนี่ย
เอาพ่อฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
โอ้จำบ่ได้
จำว่าได้เอาครับว่าเป็นหยังพ่อ พ่อเป็นแนวทาง พ่อเปิดจักบาทเนาะครับเนี่ย
จะได้สามสามหมื่นนะครับ
อยากได้สามหมื่น ตัวผู้ตัวแม่พ่อตัวแม่เนาะ จักเดือนแล้วพ่องวดกล้วยตัวนี้ อายุเพิ่นเท่าใดเอ่ย พ่อปีไป
พ่อละครับ
ประมาณปีปี
ครับประมาณปีเศษๆ
ปีเศษแล้วพี่น้อง ปีเศษเนาะครับเนาะ เท่าไรก็พ่อเมื่อกี้เราได้ใส่ก็
อันนั้นก็ครับ
เปิดเท่าไรก็เมื่อกี้สามสิบเท่าไรก็
อยากได้สามสิบ อยากได้สามหมื่นเศษๆแน่นะครับสามหมื่นสามหมื่นหนึ่งพัน
สามหมื่น สามหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
ขายเลยเนาะสามหมื่นหนึ่งพัน
ครับขายแล้วครับ
อืม
ขายครับ
เอาพี่น้องผู้ใดสนใจเนาะ
ครับ
พ่อมีเบอร์โทรป่ะครับ
ไปหาลูกสาวยันไม่ขั้วยันครับผู้หนึ่ง
อืมครับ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 
ครับไปตามกับลูกสาวครับ
ครับผมครับผมเอาพ่อโจมันเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
พ่อเป็นแนวทาง
ครับครับ อยากให้ไปหาลูกสาวอยู่
ครับผมครับผม
ครับครับ ไม่ครับไม่ครับเอาครับลูกสาวเขา
อืมเอามาตัวพ่อมาเนี่ย
มาสามตัว
อืม
นี่แหละลูกสาวครับเดี๋ยวจะคุยกับลูกสาวดีลูกสาว
อ๋อนี่บ่นี่บ่ นี่บ่พ่อ ใส่ละพ่อ นี่บ่ อ๋อไม่เขามีอีกตัวครับนี่ นี่บ่
นั่งนั่งนั่ง
นี่บ่นี่แม่นมันแม่นบ่เนี่ย
บ่อันอันอันนี่คนละเจ้าอันนี้ก็เจ้า
อ๋ออ๋อนี่บ่เขาของพ่อเนาะเดี๋ยวเปิดราคาให้ครับพี่น้อง
จ้า อ่า
จักบาทครับตัวนี้
ตัวนี้ห้องอยู่สามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี่ตัวผู้ตัวแม่เนาะตัวแม่บ่
ตัวแม่ค่ะ
จักปีเหรอครับเนี่ย
อันนี้อยู่สองปี
สองปี
กว่าจ้ะ
ประ
ความผสมแล้วค่ะขึ้นว่าหันบ่ได้ผสม
พร้อม พร้อมผสมเนาะสองปีแล้วพร้อมผสมความสูงมันก็ประมาณร้อยร้อยสามสิบได้อยู่เนาะ
จ้ะ ค่ะได้ค่ะ
ประมาณร้อยสามสิบพี่น้อง ตัวนี้
อันนี้สามสิบสามตัวแม่ค่ะตัวนี้เป็นน้องตัวนั้นอยู่ค่ะ
อันนี้สามสิบสามเนาะ ตัวนี้สามสิบสามน้องตัวนี้เนาะ
ค่ะ
อันนี้ ประมาณปีครึ่งบ่ยังไง
แม่นค่ะ มันสิบแปดสิบเก้าเดือนค่ะ
ประมาณแปดสิบเก้าเดือนครับพี่น้อง
โอ้
อืม ตัวแม่คือกันเนาะ
แม่นค่ะตัวแม่
ครับแม่หมด
งาม
ความสูงประมาณร้อยสามสิบพี่น้อง
ค่ะกินง่าย
เอา เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับผม
อ่าศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สาม
หนึ่งห้าสองสี่ค่ะ
หนึ่งห้าสองสี่นะครับเนาะ
ค่ะห้อยดมค่ะ
ยุด หอยดมเฮาอยู่ใสครับผม
อายุราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อย ราชภัฏร้อยเอ็ดครับพี่น้องเอาผู้ใดสนใจนะครับเนาะก็โทรมาสอบถามเบิ้ง มื้อนี้คือคักนะครับเนาะตลาดตลาด หลายขนาดเลยทั้งงัวทั้งควายแม่
เรียกง่ายหู้
มีมีเสานี่แหละ
แม่นค่ะ
อันนี้ของไผครับนี่
อันของยายนี่ล่ะ
ของแม่บ่ เปิดจักบาทแม่เนี่ย
แม่ ห้อง สองสาม
ห้องยี่สิบสาม จักเดือนแล้วครับตัวนี้
สิประมาณบ่ทันถึงปีดอก ไปซื้อมาเนาะบ่บ่ได้ถามเพิ่นเนาะ
อืม
ไปซื้อมาบ่ได้ถามเพิ่น
ว่าท่านได้ถึงปีแล้วแม่เนาะ
จ้า
เปิดไปยี่สิบสามครับพี่น้อง ผมฟังผิดว่าแม่เนี่ยบ่ผิดเนาะยี่สิบสามเนาะ
จ้า
สองหมื่นสามพันครับพี่น้องเอา ลองเบิ่ง ต้นสูงประมาณเมตรสิบได้ใครสนใจนะครับเนาะ เอา เอาแม่ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
เบอร์โทร
จำได้บ่
จำบ่ได้เราอยู่น้ำตาพุ่น
จำบ่ได้ว่าเป็นหยังแม่เอา พอเป็นแนวทางครับผม
อันนี้ช่องไหนค่ะ
Thongphoo Channel ครับผม
อ๋อ Thongphoo Channel
Thongphoo Channel ภาษาอังกฤษ ที่ภาษาอังกฤษเด้อ
จำซื้อไปต้องกับเบิ่งประจำอยู่
ไอเปิดเป็นสายเนื้อก็ได้
จ้า
ขอบคุณครับผม โอ้แม่นี่นะคืองามแต่เนี่ย ขออนุญาตเด้อครับเด้อขออนุญาต เปิดเจ้าบาทเนาะครับนี่
เวลามองตัวอยู่มองตัวอยู่
หาหมื่นสอง ตัวผู้ตัวแม่พ่อเนี่ย ตัวแม่ แม่สาวว่าพ่อเคยมีลูกไหมพ่อ ลูกหนึ่งแล้ว โอ้งามงามครับ หาหมื่นสองที่พ่อ หาหมื่นสองครับพี่น้องเอา ความสูงประมาณร้อยสามสิบบวก แต่มามือนี้มาตัวเดียวพ่อเนี่ย อืม เอาพ่อฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งหกสาม
ได้พ่อ
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม
หกห้าสี่เจ็ด
หกห้าสี่เจ็ดนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่ออยู่ไสเนาะ
อยู่เสมุนยโสครับ
ฮะ
อยู่ยโสครับ
อยู่ยโสครับพี่น้องเอาผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเบื้องพ่อเปิดไว้หาสิบสองนะพ่อเนาะ
ค่อยตายแล้ว
เปิดไว้หาสิบสองครับพี่น้อง มันไทยใหญ่กันหน่อยเด้อพี่น้องเออ อันนี้กล้วยหลาย
แต่ของรถปิกอัพที่จอดอยู่หน้าทางกองด้วยการเนี่ยนะครับขั้นแรก
ขออนุญาตนะครับเด้อเปิดเจ้าบาทนอนเนี่ย
เคลื่อนออกไปนะครับ
สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ด ขอไปเต็มเหนือ เปิดไว้สามสิบเจ็ดครับพี่น้องความสูงประมาณร้อยสามสิบบวก ตัวผู้นะพ่อเนาะ จักปีเดี๋ยวพ่อนี่ตัวนี้
ปีกว่า
ปีกว่าครับพี่น้องเปิดไว้สามสิบเจ็ด พ่อมาตัวเดียวนี่บ่ อืม เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับผม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สองเก้าเจ็ดสาม
สองเก้าเจ็ดสาม พ่ออยู่ไสครับ
พันอยู่กับมาลาไส
กรมราชไสโอ้กรมราชไสคุ้ยหลายเนาะพ่อเนาะมาหลาย เอาพ่อขอบคุณครับผมมันมันพ่อ พี่น้องอยากเบิ้ง ผมพ่อเปิดที่บ้านเนาะพ่อ
ช่องไหนครับ
Thongphoo channel ครับผม
โอ้ยมันแค่รูป สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
ห้องไว้ซื้อดอก
ห้องราคาห้อง
ครับถ้าเรียบร้อยแล้วเคลื่อนออกมา
ราคาห้องสองหมื่นเจ็ดครับพี่น้อง ความสูงประมาณร้อยยี่สิบบวก
ไปทางเนี้ยกูได้หลาย
ทางเนื้อหลายพ่อเนาะตัวผู้เนาะพ่อเนาะ ตัวผู้เนาะ
เออ
จักปีแล้วพ่อตัวนี้
พวกชื่ออยู่นี่แล้วบ่เกินสองปีหรอก
บ่เกินสองปีแล้วพ่อเนาะประมาณนี้เนาะ
สองปีไฟสองหมื่นเจ็ดตั้งไว้
อืม เอาพ่อฝากเบอร์โทรนะครับผม
กันผู้อยากเจ้าแก้เคียงเนี่ยก็โทรมาหาได้
อืมเอาฝากเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด
แปดแปดสี่
แปดแปดสี่
พ่อเบี้ยดูวน
พ่อเวทอุบลครับพ่อขอบคุณครับมันหมานพ่อ
ผู้มาส่วนก็ลงประจำกัน
อืม
เอาอย่าพวก นี่
โอ้เปิดจักบาทเนาะครับตัวนี้
เปิดสามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามหมื่นเจ็ดพันตัวผู้ตัวแม่เนาะครับ ตัวแม่ จักเดือนจักปีเนาะนี่
สองปีแล้วล่ะครับ
สองปีกว่าเนาะ
ครับสำหรับรถ
ความสูงเพิ่นประมาณร้อยสามสิบได้เนาะ ร้อยยี่สิบอัพร้อยสามสิบอัพ เปิดไว้สามสิบเจ็ด
หน้าตางาม
หน้าตางามพี่น้องเอาไว้สนใจก็ลองเบิ่ง โอ้มันนี่คึกคักเนาะ งัวกล้วยหลายขนาดมันนี่ เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เจ็ดเจ็ดห้าสองครับ
เจ็ดเจ็ดห้าสองเนาะ ห้องอยู่ไสครับ
สุวรรณภูมิ
อยู่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดครับพี่น้องเอาใครสนใจก็ลองโทรสอบถามเบิ่ง
มานะครับเนาะทางตลาดดี
ประมาณนี้พี่น้อง
ที่ทางด้านล่างเด้อ เอาให้พี่น้องไว้จำไว้นะครับเนาะ รถรถหลายครับให้จอดทางด้านล่างเลยเด้อ เพราะว่าทางตลาดที่เคลียร์พื้นที่ทางด้านล่าง เอาบ่ต้องย่านบ่ต้องว่าเสียขึ้นนั่นนี่นะครับเนาะ อ่าบ่ต้องย่านว่าผู้มาที่หลังสิบ่มีหม่องจอดหม่องลงครับ อ่าเดี๋ยวทางตลาดที่เคลียร์พื้นที่ ทางด้านล่างครับอ่าสิบ่ให้รถหน้า
เปิดจักบาทพ่อแม่แม่เนี่ย
เอาฉะนั้นแล้วฝากบอกพี่น้องกันทุกคนครับ เอาสำหรับนัดนี้ครับพี่น้องผู้ใดซื้อบ่พอครับหรือว่าวันพอ
เปิดจักบาทพ่อ
หรือว่าซื้อกันตรงนั้นประจำครับ
พ่อ เปิดจักบาทครับ
มากันได้เลยครับ
สามหมื่น
อาพี่น้องเขาตลาด
สามหมื่นสิบห้าร้อย
สวมหน้ากากให้มิดชิดกันทุกคนครับ
สามหมื่นสิบห้าร้อยครับพี่น้องความสูงประมาณร้อยยี่สิบอัพ
มีคุณภาพจังเลยครับ
สามหมื่นสิบห้าร้อย
ครับเพราะมันดำมันกับปีกับใส่อยู่นะครับเนาะ อันนี้เชื่อโรคมันแห้งหลายครับ
สามหมื่น หนึ่งพันห้าร้อย
ทั้งหน้ากากครับ
เอาพ่อฝากเบอร์โทรนะครับผม
ป้องกันได้ครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สี่สอง
สี่สี่สอง
สามสี่
เพื่อความปลอดภัยพี่น้องเอง
ได้ปะ
สามสี่หกห้า
สามสี่หกห้าเนาะเอาพ่อขอบคุณครับผม เปิดร้านใดเนาะครับเนี่ย
หกขนาด
สองหมื่นบ่คือสามหมื่น
แม่นสอง
สองหมื่นหกพันห้าเฮ้ยคือถือแท้ ว่าผูตัวแม่เนี่ย ตัวแม่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับพี่น้อง เอา ความสูงประมาณร้อยยี่สิบบวก อายุหน้ามันจักปีแล้วครับมัน
ประมาณสองปี
ประมาณสองปีประมาณสองปีจะเสร็จครับพี่น้อง
สองปี
สองหมื่นหกพันห้าร้อย ประมาณสองปีครับพี่น้องเอา ประมาณนี้นะครับเนาะ เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
หกสามหกเก้า
หกสามหกเก้า ครับผมขอบคุณครับ
ฮะ เท่าไหร่
บอกผูนี่เปิดเจ้าบาทพ่อเนี่ย
เปิดได้สี่หมื่นนี่แหละครับ
เปิดไว้สี่หมื่นครับพี่น้องความสูงประมาณร้อย สามสิบได้ป่ะพ่อ
น่าสิได้
ร้อยสามสิบได้อยู่ครับพี่น้อง จักปีแล้วพ่อค่อยตัวนี้
ประมาณปีกว่านี่แหละครับ
ประมาณปีกว่า
ประมาณถึงสองปี
เปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อเมื่อกี้ที่เท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดไปสี่หมื่น
สี่หมื่นถ้วนนะพ่อ
อยากได้สี่หมื่นนี่ละ
อยากได้สี่หมื่นถ้วนครับพี่น้อง
ต่อได้คือเก่าล่ะครับ
ต่อได้คือเก่าพี่น้องพ่อแม่ตัวมาตัวเดียวบ่
เอามาหลายตัวอยู่มันเหลืออยู่ตัวเดียว
อืมเดี๋ยวตัวเดียวเอาพ่อฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดห้าสอง
แปดห้าสอง
หกเจ็ดหนึ่งเจ็ด
หกเจ็ดหนึ่งเจ็ด
ครับผม
อยู่ไสพ่อ
อยู่สามารถครับ
อยู่สมมาตรครับพี่น้อง
แม่น
เอาขอบคุณครับพ่อมันหมานนะครับพ่อเด้อ
ครับครับ
เปิดเจ้าบาทครับพ่อต้นนี้ สองหมื่นสี่พัน ตัวผูตัวแม่พ่อตัวแม่ตัวแม่เนาะ สองหมื่นสี่พันครับพี่น้องความสูงประมาณร้อยยี่สิบอัพ อันโยหน้ามันเขาก็ได้พ่อเนี่ย พ่อปีสองปีไป
ปีนึง
ปีเศษนี่พ่อ อืม ไปสองหมื่นสี่พันครับพี่น้อง เอาพ่อฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเก้าแปด
สองเก้าแปด
เจ็ดแปดศูนย์เก้า
เจ็ดแปดศูนย์เก้าครับพ่อขอบคุณครับพ่อ
ครับ เอาสำหรับพ่อค้าที่ขายกล้วยให้ ให้จอพ่อครับหรือว่าหางเก เอา
แม่ลูกบ่ครับเนี่ย
แม่ลูกครับ
เปิดไลฟ์ไหนครับ
สามหมื่นห้า
หาหมื่นห้า นี่ลูกลูกตัวผู้เนาะ ลูกตัวผู้พี่น้องลูกจะเดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณแปดเดือนครับ
ลูกประมาณแปดเดือน เปิดไว้ หาหมื่นหาเนาะ
แม่นครับ
หาหมื่นหาครับพี่น้อง
ไปเอาเงินนะบักเจ
หาหมื่นหา เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับผม
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์
สี่เจ็ดสามสองครับ
สี่เจ็ดสามสองนะครับเนาะ
ครับ
เอาอยู่ใส่นอครับ
อยู่บนครับ
อยู่บน ประมาณนี้พี่น้อง แม่ลูก ลูกต้นนี่ครับพี่น้อง หน่อยเนาะ ประมาณนี้ ขอบคุณครับผม โอ้ย
ห้องสามหานะครับ ตัวเมียใหญ่
เปิดสามสิบห้า มันบ่นี่
บ่ครับ
ประมาณเนาะ เปิดไปสามสิบห้า ข้อสองปีไปหนึ่งว่าตัวค่อยตัวนี้
สามปีแล้วละ
สามปีเนาะ ความสูงประมาณร้อย ร้อยยี่สิบบวกเนาะร้อยยี่สิบบวกได้พี่น้อง ตัวนี้เด้ตัวผู้เนี่ย
แม่น
ตัวนี้ตัวผู้เปิดไว้เท่าไหร่
ตัวเทิกว่าสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าเมื่อราคาค่อยคือถือเสมอ
ถึก
ฮะ
แต่ห้องนี้ยังไม่ได้ขายจักตัวอยู่
เออมือนี้ มือนี้ราคาพอฟังเนาะ
ครับ
อืม ราคาตัวนี้สองหมื่นเก้าครับพี่น้องเอาสายเนื้อ ขอบคุณสบายเนาะ อืมเอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
หกศูนย์ห้าแปด
หกศูนย์ห้าแปดเอาครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่ง ช่วงนี้ถือคัก โอ้ยสองหมื่นเก้าพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเด้ โอ้มัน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  เปิดจักบาทเนาะตัวแม่สาวนี่ สองหมื่นสี่พัน แม่ลูกว่าเพิ่งไหน อ๋อคนละตัว ตัวนี้เปิดไปสองหมื่นสี่พันแม่สาวน้อยความสูงประมาณร้อยยี่ครับพี่น้อง ความสูงประมาณร้อยยี่เนาะ โตพุ่นละครับ ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้สองหมื่นห้า
ตัวนี้สองหมื่นห้าพี่น้อง สองหมื่นห้าเนาะครับเนาะ สองหมื่นห้าพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้องพอเป็นแนวทางพี่น้องเบิ้ง เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหก
ห้าหกสามสามครับ
ห้าหกสามสามนะครับเนาะกล้วยยังใสครับผม
มาศรีสะเกษครับ
อยู่ศรีสะเกษโอ้ขอบคุณครับผมส่งมันมัน
แม่นของเราแกบ่ซื้อเลย
อืมบรรยากาศพี่น้องเอา นี่คึกคักไปขนาด เอาบรรยากาศนะครับเนาะเรื่องบรรยากาศ ประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับผม เว้าผิดเว้าเถื่อขออภัยเด้อครับพี่น้องเอ้ยปกติไทยแต่งัว เอาสำหรับคลิปนี้ครับไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ